สำหรับเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีมีนที่รักทุกท่าน ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันได้เลยนะครับ ในเดือนส่งท้ายปีเก่านี้ ราวกับว่าสายน้ำแห่งโชคชะตาได้พัดพาความสงบสุข และความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตของท่าน ช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว และทบทวนสิ่งที่ผ่านมา เป็นจังหวะที่ดีในการวางแผนสำหรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึง ดุจดั่งแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล บรรจบกับความกว้างใหญ่และโอกาสอันไร้ขอบเขต ในด้านของโชคลาภและการเงิน ต้องขอบอกว่ากระแสเงินสดของท่านกำลังจะไหลเวียนอย่างคล่องตัว มีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษจากช่องทางที่คาดไม่ถึง หรือจากผลตอบแทนของการลงทุนที่ท่านได้ลงแรงไป เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำขึ้นไปสู่แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ หากท่านมีความคิดที่จะลงทุนเพิ่มเติม ช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่ดีในการพิจารณาอย่างรอบคอบ แต่ก็ควรศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วน เพื่อให้การเงินของท่านงอกเงยอย่างมั่นคง ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ควบคุมดูแลให้ดี หากมีผู้แนะนำเรื่องการเงิน ควรพิจารณาข้อมูลรอบด้านอย่างถี่ถ้วนเสียก่อน สำหรับความรักและความสัมพันธ์ คนโสดทั้งหลายเตรียมตัวให้ดีนะครับ เดือนนี้มีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจเป็นใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจให้ท่านได้อบอุ่นอีกครั้ง เสมือนพบเจอดอกบัวที่ผลิบานกลางสระน้ำ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ได้ใช้เวลาดีๆ ร่วมกันมากขึ้น ความเข้าใจและความผูกพันจะลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม ดุจดั่งสายน้ำสองสายที่ไหลรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ช่วยกันประคับประคองและสร้างความสุขให้กับครอบครัว ในส่วนของการงานและอาชีพ เปรียบดังต้นไม้ที่หยั่งรากลึกและพร้อมเติบโต การงานของท่านกำลังไปได้สวย มีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาและพร้อมสนับสนุน หากท่านกำลังมองหาโอกาสในการก้าวหน้า หรือเปลี่ยนงานใหม่ เดือนนี้เป็นจังหวะทองที่จะไขว่คว้า โดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะเป็นนกลไกสำคัญที่ช่วยผลักดันให้งานของท่านเติบโตและราบรื่นยิ่งขึ้น สุขภาพกายและใจถือเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่อาจละเลยได้ ควรดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษ เปรียบเสมือนการเติมน้ำให้เต็มโอ่ง อย่าปล่อยให้น้ำแห้งขอด การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องใส่ใจ ระมัดระวังเรื่องความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงาน ควรหาเวลาผ่อนคลาย ปล่อยวาง และทำในสิ่งที่ท่านมีความสุข เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ สุดท้ายนี้ขอฝากคำแนะนำจากใจ อาจารย์ประสิทธิ์พร เดือนธันวาคม เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นและจบสิ้น ควรทำบุญทำทาน แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น เพื่อเสริมสร้างบารมีและสิริมงคลให้กับชีวิต หากมีผู้สูงอายุในครอบครัว ควรดูแลเอาใจใส่ให้มากเป็นพิเศษ การทำบุญกับพระสงฆ์ที่เกิดวันศุกร์จะช่วยเสริมดวงให้ท่าน เลขนำโชคประจำเดือนนี้ได้แก่ 2 5 8 สีมงคลที่ช่วยเสริมบารมี คือสีฟ้าและสีน้ำเงิน ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุขกายสุขใจ ตลอดเดือนธันวาคมนี้นะครับ